ขออภัยนะคะส่วนทางชาวบ้านป่าเลาตำบลพระพุทธบาทอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่านช่วยกันนำไม้ไผ่ไปปักเป็นแนวป้องกันน้ำหลังฝนที่ตกหนักทำให้น้ำป่าลำห้วยหุยได้ไหลหลากเข้าท่วมชุมชนและมีบ้านถูกน้ำกัดเซาะจนเกรงว่าอาจจะเสียหายอย่างหนักนะคะ ส่วนที่ทางอำเภอปัวบ่อเกลือและอำเภอท่าวังผานั้นถูกน้ำจากแม่น้ำสาขาของแม่น้ำน่านเอ่อล้นเข้าท่วมแล้วหลายชุมชนค่ะ
ส่วนที่จังหวัดน่านค่ะสถานการณ์น้ำท่วมก็เริ่มเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วเช่นกันนะคะน้ำที่ไหลเข้าท่วมหกอำเภอเมื่อวานนี้ก็ได้ไหลเข้าท่วมอำเภอภูเพียงและเขตเทศบาลเมืองน่านแล้วค่ะหลังจากระดับน้ำในแม่น้ำน่านเลยจุดวิกฤตที่เจ็ดเมตรไปแล้วติดตามจากคุณเวนไตชัยวงศ์รายงานจากจังหวัดน่านค่ะ
ตรงจุดที่ผมยืนอยู่คือบ้านแสงดาวหมู่สองนะครับตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงจังหวัดน่านจะเห็นว่าตอนนี้นะครับน้ำจากแม่น้ำน่านซึ่งเลยจุดวิกฤตมาสิบเซนติเมตรนะครับได้ไหลเข้าท่วมถนนสายพุทธบูชาถนนที่เชื่อมระหว่างอำเภอเมืองน่านและอำเภอภูเพียงนะครับขณะเดียวกันน้ำก็ได้ไหลเข้าชุมชนบางส่วนครับ ชาวบ้านชุมชนแสงดาวหมู่สองนะครับเร่งขนสิ่งของที่ถูกน้ำในแม่น้ำน่านไหลเข้าท่วมหลังจากระดับน้ำสูงประมาณสี่สิบเซนติเมตรชาวบ้านบอกนะครับว่าน้ำเริ่มไหลเข้าท่วมเวลาประมาณหกโมงเช้าของวันนี้ซึ่งพื้นที่ดังกล่าวนะครับเป็นที่ลุ่มน้ำน่านไหลเข้าท่วมทุกปีและครั้งนี้นะครับหลังจากน้ำน่านเลยจุดวิกฤตที่เจ็ดเมตรสิบเซนติเมตรก็ทำให้น้ำไหลเข้าบริเวณประตูระบายน้ำริมน้ำน่านนะครับที่ยังสร้างไม่เสร็จขณะที่เขตเทศบาลเมืองน่านซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับทหารจากมณฑลทหารบกจังหวัดน่านช่วยกันขนกระสอบทรายอุดท่อระบายน้ำ และอุดรอยรั่วบริเวณโครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมริมแม่น้ำน่านของกรมโยธาธิการนะครับที่ยังสร้างไม่เสร็จนายกเทศมนตรีเมืองน่านบอกว่าหลังจากน้ำจากหกอำเภอทางตอนเหนือคือสันติสุขปัวท่าวังผาสองแควเชียงกลางและบ่อเกลือนะครับได้ไหลลงแม่น้ำน่านเข้ามาในเขตเทศบาลเมืองน่านตอนนี้ระดับน้ำสูงเจ็ดเมตรสิบเซนติเมตรเลยจุดวิกฤตมานานกว่าสองชั่วโมงนะครับทำให้น้ำรั่วไหลเข้ามาชุมชนพญาภูซึ่งอยู่ติดแม่น้ำน่านซึ่งก็ได้เตือนให้ชาวบ้านนะครับขนสิ่งของเครื่องใช้ไปไว้บนที่สูงแล้ว
ตอนนี้แม่น้ำน่านอยู่ที่เจ็ดเมตรเจ็ดเมตรสิบเซนเจ็ดเมตรสิบเซนติเมตรนะครับเกินระดับวิกฤตไปสิบเซนแล้ว นะครับหมายความว่าถ้าทะลักเข้ามาเนี่ยบางชุมชนก็จะท่วมอยู่ที่ประมาณสองเมตร นะครับบางชุมชนบางชุมชนอย่างกรณีบ้านท่าลี่ภูมินท่าลี่กับบ้านดอนศรีเสริมเนี่ยซึ่งเป็นจุดที่อยู่ในที่แอ่งต่ำ นะครับต่ำกว่าบริเวณบริเวณคันนี้เข้าไป นะครับก็จะท่วมอยู่ประมาณเกือบสองเมตรครับ
ชาวบ้านชุมชนพญาภูนะครับซึ่งอยู่ติดแม่น้ำน่านบอกว่าหลังจากทางเทศบาลเมืองน่านได้ประกาศเตือนให้เตรียมความพร้อมประกอบกับติดตามสถานการณ์ข่าวสารตลอดเวลาก็ได้เตรียมอาหารน้ำดื่มและก็ข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นนะครับเพื่อให้คนในครอบครัวอยู่ได้ สี่ถึงห้า วันนะครับโดยไม่ต้องรอการช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นๆ
ตอนนี้ก็คือ เตรียมพร้อมคือการยกเข้าของนะคะ ยกเข้าของขึ้นที่สูงนะคะพ้นน้ำนะเจ้าเพราะว่ามีประสบการณ์สองปีที่ผ่านมานะเจ้าแล้วก็ พวก ของกินกลับไปซื้อมาไว้นะคะเตรียมไว้เลยเพราะว่าทางเทศบาลเมืองน่านเป็นประกาศไว้นะเตรียมของกินของแห้งอย่างนี้ไว้นะคะค่ะน้ำตาอย่างให้เรียบร้อยนะเจ้าพอดีถึงแม้นไฟจะบ่มีแต่เขาว่ามีแก๊สมีเตาถ่านอย่างเงี้ยเจ้า
ส่วนภาพรวมของสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดน่านตอนนี้นะครับระดับน้ำในหกอำเภอที่อยู่ทางตอนเหนือได้ลดระดับลงแล้วนะครับแต่บางพื้นที่ยังมีฝนตกอยู่ขณะที่บ้านผาขวางนะครับซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างอำเภอท่าวังผากับอำเภอเมืองระดับน้ำในแม่น้ำน่านได้ลดลง ยี่สิบห้า เซนติเมตรด้านผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนะครับซึ่งเรียกนายอำเภอทุกอำเภอของจังหวัดน่านเข้าประชุมในวันนี้นะครับก็เร่งให้นายอำเภอในพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายเร่งเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนโดยด่วนโดยเฉพาะการเร่งซ่อมถนนที่มีดินจากภูเขาพังลงมาทับถนนสายปัวและบ่อเกลือครับ ครับถึงแม้ตอนนี้ที่อำเภอภูเพียงและเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับฝนได้หยุดตกลงแล้วแต่ก็มีรายงานนะครับว่าทางตอนเหนือนั้นฝนยังตกอยู่หากสถานการณ์ยังเป็นเช่นนี้นะครับคาดว่าน้ำจากทางเหนือจะไหลเข้ามาสมทบแล้วก็จะทำให้หลายชุมชนนะครับได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งนี้ครับทั้งหมดคือสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดน่านครับ
ตอนนี้น้ำท่วมเกิดขึ้นทั้งหมด ยี่สิบห้า จังหวัดด้วยกันนะคะ แต่ว่าหลายๆพื้นที่สถานการณ์ก็เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว อย่างเช่นที่จังหวัดน่านค่ะ โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองน่าน ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจ เมื่อวานนี้หลายฝ่ายก็กังวลกันนะคะ ว่าระดับน้ำในแม่น้ำน่านที่เกินจุดวิกฤตที่ เจ็ด เมตรจะไหลเข้าท่วมพื้นที่ แต่เนื่องจากเมื่อวานมีฝนตกในพื้นที่ตอนบนและในเขตเทศบาลเพียงเล็กน้อย ระดับน้ำก็เลยลดลงเรื่อยๆค่ะ เราจะไปติดตามสถานการณ์ล่าสุดจากคุณเวนไตชัยวงศ์รายงานจากจังหวัดน่านค่ะคุณเวนไตคะ
ตอนนี้ผมอยู่ริมแม่น้ำน่านนะครับในเขตเทศบาลเมืองน่านเห็นว่าด้านหลังของผมนั้นแม่น้ำน่านได้ลดระดับลงนะครับเกือบสองเมตรหลังจากเมื่อวานนี้นะครับน้ำได้ขึ้นสูงถึงเจ็ดเมตรสิบเซนติเมตรนะครับซึ่งถือว่าเลยจุดวิกฤตนะครับแต่ว่าวันนี้ชาวบ้านต่างคลายกังวลนะครับขณะที่สภาพอากาศเมื่อเช้าที่ผ่านมาก็มีฝนตกเล็กน้อยครับ ชาวบ้านในเขตเทศบาลเมืองน่านนะครับเริ่มออกมาซื้ออาหารการกินที่ตลาดเจ๊กสอนนะครับหลังจากพ่อค้าแม่ค้าออกมาค้าขายตามปกติเนื่องจากทางเทศบาลเมืองน่านประกาศว่าน้ำในแม่น้ำน่านได้ลดลงนะครับจากเมื่อวานนี้เลยจุดวิกฤตที่เจ็ดเมตรสิบเซนติเมตรตอนนี้อยู่ที่ห้าเมตรยี่สิบเซนติเมตรซึ่งถือว่ากลับเข้าสู่ภาวะปกติชาวบ้านบอกนะครับว่าถึงแม้น้ำจะลดแต่สภาพอากาศยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับดังนั้นจึงต้องเฝ้าระวังตลอดเวลาครับ
อ๋อก็ก็กังวลเหมือนกันครับเพราะว่า มันตอนนี้ก็คือสภาพดินเนี่ย อ่ามันเริ่มอุ้มน้ำเต็มที่แล้ว ทีนี้ถ้าฝนตกลงมาหนักๆอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยซึมลงไปที่พื้นดินมันก็จะไหลมาเต็มที่เลย เพราะฉะนั้นถ้ามีฝนลงปริมาณมากๆมันก็มีโอกาสที่จะท่วมอีก กองน้ำคงขึ้นอีกนะฮะ ยิ่งถ้าทางเหนือฝนตกเยอะๆแล้วก็ในเมืองฝนตกซ้ำลงไปมากๆเนี่ย มันก็มีโอกาสที่ น้ำจะเอ่อเข้าไปในเขตเทศบาลได้ทำน้ำท่วมได้ครับ
ส่วนบรรยากาศเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทาง Thai PBS ได้ออกสำรวจจุดที่น้ำน่านได้ไหลเข้าท่วมพื้นที่บ้านแสงดาวหมู่สองนะครับตำบลฝายแก้วอำเภอภูเพียงก็พบว่าระดับน้ำที่เคยท่วมประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับได้ลดระดับลงเช้านี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติแล้วครับ ครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณสุรพล เธียรสูตรนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่าน สวัสดีครับท่าน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสถานการณ์น้ำในเขตเทศบาลตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ลดระดับลงกว่าสองเมตรสองเมตรเศษแล้วนะครับถ้าในพื้นที่บริเวณทั้งหมดต่างๆเหล่านี้ก็ไม่มีน้ำท่วมขังเนื่องจากเราสามารถป้องกันได้นะครับถือว่าเป็นอันตรายพอสมควรในระยะที่มันอยู่ในระดับปริ่มๆนะครับตอนนี้เนี่ยไล่สำรวจในพื้นที่ที่รอยรั่วทางเราก็พยายามแก้ไขปัญหาเพื่อ ระวังเฝ้าระวังว่าจะมี depression เข้ามาใหม่นะครับ
ครับตอนนี้มีเฝ้ามีการเตือนตลอด
ตอนนี้มีมีการแจ้งเตือนตลอดเวลาและเฝ้าระวัง depression ที่ก่อตัวในทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับคาดว่าจะเข้าขึ้นทางเวียดนามและ เปลี่ยนเป็นพายุโซนร้อนนะครับเป็นพายุโซนร้อนถ้าเข้ามาก็ถือว่า อาจจะรุนแรงขึ้นก็ได้นะครับ
ตอนนี้สถานการณ์โดยรวมเป็นยังไงบ้างครับของจังหวัดน่าน
ก็สถานโดยรวมที่เวียงสาเองก็น้ำลดระดับลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับขึ้นสูงสุดตอนสี่ทุ่มนะครับแล้วลดระดับลงในตัวเขตเทศบาลเวียงสาซึ่งรั่วเข้ามาในระบบป้องกันน้ำท่วมเองเขาก็เริ่มสูบน้ำออกแล้วนะครับก็คิดว่าจะสู่ในภาวะปกตินะครับพี่น้องประชาชนก็ใช้สภาพคืนได้ครับ
ครับผมขอบคุณท่านนายกมากครับ ครับในช่วงข่าวเที่ยงนะครับเรายังมีประเด็นเกี่ยวกับการก่อสร้างโครงการป้องกันน้ำท่วมของจังหวัดน่านครับที่ยังสร้างไม่เสร็จที่ผ่านมาชาวบ้านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็จะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าหากน้ำมาเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับอย่าลืมติดตามชมครับ
คุณคุณเวนไตค่ะ
มาดูสถานการณ์น้ำท่วมกันบ้างค่ะเริ่มที่จังหวัดน่านนะคะเมื่อวานนี้ก็มีความกังวลกันมากเพราะว่าระดับน้ำนั้นเกินจุดวิกฤตแต่ข่าวดีวันนี้ก็คือระดับน้ำเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะหลังจากฝนหยุดตกในหลายพื้นที่ตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะทำให้น้ำในแม่น้ำน่านนั้นลดระดับลงกว่าสองเมตรติดตามจากคุณเวนไตชัยวงศ์รายงานสดจากจังหวัดน่านค่ะ คุณเวียงไตเชิญค่ะ
ถึงแม้ตอนนี้นะครับระดับน้ำในแม่น้ำน่านจะลดลงนะครับแล้วก็พื้นที่หกอำเภอที่ถูกน้ำท่วมนะครับจะได้รับการฟื้นฟูบางส่วนแต่ชาวบ้านและหน่วยงานต่างๆนะครับก็ยังคงเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมอย่างใกล้ชิดนะครับขณะที่โครงการก่อสร้างผนังกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมของจังหวัดน่านซึ่งหยุดไปหลายวันวันนี้ก็เริ่มก่อสร้างกันต่อแล้วครับ คนงานเร่งก่อสร้างผนังกั้นน้ำตามโครงการป้องกันน้ำท่วมจังหวัดน่านของกรมโยธาธิการทันทีนะครับหลังจากระดับน้ำในแม่น้ำน่านลดลงเหลือเพียงห้าเมตรซึ่งเมื่อวานนี้นะครับระดับน้ำยังสูงเลยจุดวิกฤตที่เจ็ดเมตรสิบเซนติเมตรนายกเทศมนตรีเมืองน่านบอกว่าโครงการก่อสร้างผนังกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมใช้งบประมาณทั้งหมดหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาทนะครับก่อสร้างสองฝั่งแม่น้ำทั้งอำเภอภูเพียงและเขตเทศบาลเมืองน่านระยะทางสองกิโลเมตรโดยฝั่งเทศบาลสร้างสูงแปดเมตรห้าสิบเซนติเมตรฝั่งอำเภอภูเพียงสูงแปดเมตรซึ่งจะทำให้การป้องกันน้ำท่วมหากน้ำมามากเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ที่สูงถึงแปดเมตรสี่สิบสองเซนติเมตรครับ
ถ้ามาระดับปีสี่เก้าหรือปีห้าสี่เนี่ยซึ่งสูงขึ้นมาอีกเมตรกว่าน้ำจะล้นคันระดับป้องกันที่ยังไม่ได้ทำนะครับแต่ว่าถ้าทำเสร็จแล้วในระดับคันที่เห็นอยู่นี่สามารถป้องกันได้ถึงระดับปีสี่เก้าเท่ากับเป็นแปดเมตรห้าสิบนะครับปีสี่เก้านี่แปดเมตรสี่สิบสองนะครับสูงกว่าระดับอยู่แปดเซนติเมตรนะครับซึ่งถือว่าเป็นระดับน้ำที่เคยสำรวจออกมาในรอบร้อยปี นะครับรอบร้อยปีก็ป้องกันได้ในระดับที่สามารถป้องกันได้ใน สิบห้าตอนนี้ป้องกันได้สิบห้าชุมชนในเขตเทศบาล
โครงการก่อสร้างผนังกั้นน้ำตอนนี้เสร็จไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบนะครับคาดว่าเดือนกันยายนที่จะถึงนี้จะแล้วเสร็จทั้งหมดซึ่งหากช่วงนี้ยังมีฝนตกหนักระดับน้ำในแม่น้ำน่านท่วมสูงเกินจุดวิกฤตทางเทศบาลเมืองน่านนะครับก็ยืนยันว่าจะสามารถระบายน้ำได้ทันเพราะมีประตูระบายน้ำขนาดใหญ่หลายจุดส่วนสถานการณ์น้ำท่วมในหกอำเภอตอนบนและเขตเทศบาลเมืองน่านและภูเพียงบางส่วนนะครับตอนนี้สถานการณ์ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วขณะที่อำเภอเวียงสานะครับซึ่งเป็นจุดรับน้ำต่อจากเขตเทศบาลเมืองน่านตอนนี้น้ำที่เคยไหลจากแม่น้ำน่านเข้าท่วมบ้านประชาชนในหลายพื้นที่ลดลงเป็นปกติแล้วครับแต่ยังคงมีบางพื้นที่ที่เป็นที่ลุ่มเช่นบ้านดอนชัยบ้านไหลน่านยังมีน้ำท่วมขังถึงแม้สถานการณ์ยังไม่เข้าสู่ภาวะวิกฤตนะครับตามที่คาดการณ์กันไว้แต่ชาวบ้านที่นี่นะครับยังเฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมมั่นใจว่าการสร้างผนังกั้นน้ำของเทศบาลเวียงสาริมแม่น้ำสาฝั่งตัวเมืองนะครับจะทำให้การป้องกันน้ำท่วมมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ
เมื่อสร้างเสร็จมันก็สามารถช่วย กั้นน้ำได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เออได้เยอะทีเดียวเลย
ครับได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์
เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันมันปิ่มปิ่มหน่อยแต่แต่มันไม่เข้ามาหรอกเพราะว่าเขาทำไว้หนาดี
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับอำเภอเวียงสาเป็นอีกอำเภอหนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมหนักของจังหวัดน่านนะครับบทเรียนครั้งนั้นนะครับทำให้ชาวบ้านที่นี่นะครับมีการตื่นตัวและก็เฝ้าระวังสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับขณะที่การเตรียมการของหน่วยงานราชการนะครับก็ทำให้ชาวบ้านมีความมั่นใจมากขึ้นติดตามรายงานจากคุณพงเมธล่องเส้งครับ
ชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลกลางเวียงอำเภอเวียงสาจังหวัดน่านชี้เห็นร่องรอยน้ำที่ท่วมหนักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งมีระดับสูงกว่า สอง เมตร ความเสียหายเมื่อสองปีก่อนทำให้ในปีนี้ได้ขนย้ายข้าวของขึ้นชั้นสองของบ้านทั้งหมดเพื่อเตรียมรับมือ หลังมีสัญญาณบ่งชี้จากระดับน้ำในแม่น้ำน่านที่เริ่มเอ่อเข้าท่วมบ้านเรือน
เออปีห้าสี่ปีห้าห้ามันกับปกติดี พอพายุบ่เข้า แต่ปีนี้เป็นบอกให้เตรียมตัวว่าพายุจะเข้า จะเข้า วันไหนยังบ่ฮู้เป็นบอกให้เตรียมตัวทุกอย่างเตรียมตัวไม่ก็เก็บของขึ้น ทุกอย่างนะ มาเข้าเตาแก๊สเครื่องใจเนี่ยเก็บขึ้นหมดบ่มีไว้จันลัง
อำเภอเวียงสาเป็นจุดบรรจบกันของแม่น้ำน่านแม่น้ำสาและแม่น้ำว้าซึ่งที่นี่ถือเป็นพื้นที่รับน้ำต่อจากเทศบาลเมืองน่านและพื้นที่ทางตอนเหนือบทเรียนเมื่อสองปีที่ผ่านมาทำให้เทศบาลอำเภอเวียงสาเร่งสร้างผนังกั้นน้ำสูงกว่าสองเมตรริมแม่น้ำน่าน แต่ยังพบบางจุดที่ยังสร้างไม่เสร็จและเป็นจุดนอกคันกั้นน้ำจึงมีน้ำเอ่อเข้าท่วมพื้นที่บางส่วน แม้ชาวบ้านจะมั่นใจว่าสถานการณ์จะไม่เลวร้ายแต่ก็ไม่ประมาท
เหมือนตีทุกปีที่ผ่านมาปีนี้จะจ้ากว่าทุกปีที่ผ่านมาคือเราได้เตรียมไว้ เรายังเก็บของตันอยู่อีไหน อืมกะ
เหมือนปีก่อนนะมันมันเขียนละเขียนเล่านั่นน่ะมันเร็ว
ถ้าเหมือนปีแล้วก็ปีก่อนๆมาแต่ มันบ่ได้ละเอาบ่ตันละ
มาเร็ว
สถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดน่านที่พบว่าค่อนข้างระบายได้อย่างรวดเร็วส่วนหนึ่งมาจากการเตรียมพร้อมโดยการขุดลอกลำคลองส่วนการสร้างผนังกั้นน้ำในอำเภอเวียงสาแม้จะช่วยป้องกันน้ำไม่ให้เข้าท่วมตัวเมืองได้แต่ชาวบ้านได้ตั้งข้อสังเกตว่าการสร้างผนังกั้นน้ำที่ล้ำลงไปในแม่น้ำอาจทำให้เส้นทางน้ำแคบลงและน้ำระบายได้ยากขึ้น จึงเรียกร้องให้ทางการเร่งแก้ปัญหาโดยขุดลอกลำคลองสร้างทางลอดจุดตัดกับถนนเพิ่มเติมเพื่อให้การระบายน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้น พงเมธลองเซ็ง Thai PBS รายงาน
ครับถึงแม้ตอนนี้นะครับจังหวัดน่านจะมีโครงการก่อสร้างผนังกั้นน้ำมูลค่ากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทนะครับแต่ก็ป้องกันน้ำท่วมได้บางพื้นที่นะครับยังมีและอีกหลายหมู่บ้านนะครับที่ยังต้องการให้สร้างผนังกั้นน้ำให้สูงในระดับเดียวกันนะครับติดตามประเด็นนี้ได้ในช่วงข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาครับ
ค่ะขอบคุณคุณเวนไตค่ะ
มีความคืบหน้าสถานการณ์น้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในจังหวัดน่านนะคะถึงแม้ว่าในขณะนี้จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะแต่ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ยังตื่นกลัวนะคะเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ได้มีส่วนร่วมในโครงการต่างๆเกี่ยวกับการระบายน้ำในพื้นที่ในกรณีที่เกิดน้ำท่วมอย่างหนักนะคะติดตามจากคุณเวนไตชัยวงศ์รายงานสดจากจังหวัดน่านค่ะคุณเวนไตเชิญค่ะ
หลังจากมีประสบการณ์น้ำท่วมหนักในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับชาวบ้านและก็หน่วยงานต่างๆในจังหวัดน่านนะครับก็ได้เล็งเห็นสิ่งที่ทำให้เกิดปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากในพื้นที่นะครับตอนนี้ต่างระดมกำลังนะครับเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาที่พบนะครับแต่บางจุดการประสานงานระหว่างหน่วยงานยังไม่สอดคล้องกันครับ สภาพของเขื่อนธงน้อยนะครับที่ที่สร้างขวางลำน้ำน่านที่บ้านคอวังตำบลกองควายอำเภอเมืองน่านนะครับถูกระบุจากชาวบ้านในพื้นที่และนายกเทศมนตรีเมืองน่านนะครับว่าเป็นจุดที่มีส่วนขวางทางน้ำโดยเฉพาะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งมีเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ของจังหวัดน่านเขื่อนดังกล่าวนะครับซึ่งมีประตูระบายน้ำลักษณะคอขวดสามารถระบายน้ำได้เพียง หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นขณะที่กระแสน้ำที่มาช่วงนั้นนะครับมีถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีดังนั้นตอนนี้นะครับชาวบ้านต้องการให้มีการสร้างระบบระบายน้ำฉุกเฉินหรือฝัดเวอย่างเร่งด่วนครับ
แต่มันขวางแม่น้ำน่านอยู่แล้วช่องประตูระบายน้ำมีอยู่เพียงห้าบาน นะครับลำน้ำแม่น้ำน่านเนี่ยมาในช่วงวิกฤตนี่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่พันเก้าร้อย นะครับประตูระบายน้ำขนาดนั้นจำนวนห้าบานนั้นน่ะไม่น่าจะเกิน หนึ่งพันหกร้อย เต็มที่ก็ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเราเชื่อว่าการระบายน้ำเนี่ยพอถึงช่วงภาวะวิกฤตเองเนี่ยน้ำจะลดช้าแล้วก็แช่อยู่นานและยกระดับเร็วในช่วงของเขื่อนระดับนั้นนะฮะเพราะ ก็เขาเราก็เรียกร้องนะทางวิชาการเองเขาก็บอกว่าไม่เป็นปัญหาแต่ตามสายตาของพี่น้องประชาชนและก็ข้อมูลจากวิชาการข้างนอกก็บอกว่ามันเป็นปัญหาควรจะทำฝัดเวให้นะครับก็ควรทางระบายน้ำฉุกเฉินให้
คนในพื้นที่นะครับนอกจากต้องการให้มีการสร้างระบบระบายน้ำฉุกเฉินในเขื่อนธงน้อยแล้วนะครับการผันน้ำในเขตตัวเมืองน่านออกไปยังฝั่งตะวันตกเพื่อลงแม่น้ำน่านที่ตำบลชัยสถานและตำบลผาสิงห์นะครับ หากมีเหตุการณ์น้ำท่วมในเขตเทศบาลเมืองน่านเหมือนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องการเห็นตอนนี้นะครับรัฐบาลได้จัดสรรงบประมาณให้แล้วแต่ติดในเรื่องของการประสานงานระหว่างหน่วยงานของรัฐทำให้การทำงานล่าช้าและยังไม่มีการดำเนินการใดๆครับ
ลงห้วยส้มป่อยแล้วลงแม่น้ำน่านทางตอนเหนือแต่ว่ามันจะต้องผ่านสถานที่ที่สำคัญหลายสารหลายสารก็คือได้ขอความกรุณาจากอบจเนื่องจากเป็นถนนสี่เลนของอบจน้ำที่อยู่ตรงกลางนะครับจะต้องลอดถนนของแขวงการทางหรือกรมทางหลวงนะครับขณะนี้ผมไม่แน่ใจว่าเพราะเหตุใดยังทำงานไม่ได้นะครับทั้งทั้งที่เซ็นสัญญาแล้วไม่อนุมัติหรืออย่างไร
ขณะที่การก่อสร้างผนังกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมจังหวัดน่านของกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับด้วยงบประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาทตอนนี้นะครับสร้างเสร็จไปแล้วร้อยละเจ็ดสิบนะครับระยะทาง สอง กิโลเมตรก็ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ติดกันนะครับให้ของงบประมาณก่อสร้างเพิ่มนะครับเพื่อจะได้มีผนังกั้นน้ำไม่ให้เข้าท่วมเหมือนกัน ส่วนที่อำเภอเวียงสานะครับซึ่งมีการก่อสร้างเขื่อนเพื่อป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่นะครับตอนนี้แล้วเสร็จไปละร้อยละยี่สิบนะครับแต่ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตนะครับว่าการก่อสร้างที่ล้ำเข้าไปในแม่น้ำน่านนั้นนะครับจะทำให้ลำน้ำแคบลงขณะที่นายกเทศมนตรีตำบลเวียงสานะครับยืนยันว่าการก่อสร้างมีการออกแบบนะครับให้น้ำไหลสะดวกกว่าเดิมติดตามรายงานจากคุณพงเมธล่องเส้งครับ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเวียงสาจังหวัดน่านเร่งติดตั้งเครื่องสูบน้ำเพื่อระบายน้ำจากแม่น้ำสาที่เอ่อล้นท่อระบายน้ำใต้เขื่อนป้องกันน้ำท่วมของเทศบาลเวียงสาที่ยังก่อสร้างไม่เสร็จและเข้าท่วมไร่ข้าวโพดมาแล้วกว่าสองวัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้เจ้าของไร่ข้าวโพดรู้สึกกังวลเพราะยังน้อยกว่าความเสียหายที่ได้รับเมื่อครั้งน้ำท่วมใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ซึ่งตอนนั้นยังไม่มีเขื่อนป้องกัน เช่นเดียวกับชาวบ้านหมู่สี่ตำบลกลางเวียงซึ่งเป็นพื้นที่หลังเขื่อนป้องกันน้ำท่วมและเคยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมหนักทุกปีก็เชื่อว่าเขื่อนนี้จะช่วยให้พวกเขารู้สึกมั่นใจกับการรับมือสถานการณ์น้ำในปีนี้มากขึ้น
มันก็ดีใจหน่อยนะครับมันไม่ไม่เข้ามาถึงอ่ะ อย่างเมื่อวานนี้มันเข้ามาถึงอ่ะ ทำดำล้นฝั่งละ นี่มันเข้ามาถึง ยังดีหน่อย ช่วยได้เยอะ
โครงการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมพื้นที่ชุมชนของเทศบาลตำบลเวียงสาและชุมชนต่อเนื่องใช้งบประมาณกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทก่อสร้างเป็นเขื่อนคอนกรีตเสริมเหล็กเรียงหินตามแนวตลิ่งป้องกันการกัดเซาะระยะทางกว่า สิบ กิโลเมตร โดยกั้นน้ำจากแม่น้ำสาและแม่น้ำน่านไม่ให้เอ่อเข้าท่วมพื้นที่เศรษฐกิจของเทศบาลเวียงสา มีความสูงเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งเมตรเก้าสิบแปด เซนติเมตรโครงการนี้เริ่มก่อสร้างตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กำหนดแล้วเสร็จสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะนี้ดำเนินการก่อสร้างไปแล้วร้อยละยี่สิบ ซึ่งนายกเทศมนตรีตำบลเวียงสาบอกว่าจะช่วยป้องกันน้ำท่วมพื้นที่เศรษฐกิจในตัวเมืองเวียงสาโดยเฉพาะในปีนี้ทำให้บางพื้นที่น้ำไม่ท่วมเหมือนที่ผ่านมา แต่โครงการดังกล่าวถูกตั้งข้อสังเกตจากชาวบ้านบางส่วนที่เห็นว่าการก่อสร้างเขื่อนล้ำลงไปในแม่น้ำสาและเกรงจะส่งผลให้แม่น้ำแคบลงเป็นอุปสรรคต่อการระบายน้ำโดยนายกเทศมนตรีตำบลเวียงสายอมรับว่าการก่อสร้างอาจทำให้แม่น้ำแคบลงแต่ในช่วงที่น้ำไหลหลากตัวเขื่อนจะช่วยให้การระบายน้ำทำได้ง่ายขึ้น
แต่ก่อนนี่ถ้าเราไม่มีตรงนี้มันจะไหลช้านะไหลช้า และสิ่งที่มันดีคือว่า ตลิ่งที่เคยมีปัญหาทะเลาะกันเดี๋ยวทางโน้นออกมาเดี๋ยวนี้มันก็ก็จบไปเลยนะครับก็จบ ถ้าดูในภาพรวมผมคิดว่าน่าจะดี นะครับ
ขณะที่ชาวบ้านที่อยู่นอกพื้นที่เขื่อนป้องกันน้ำท่วมเรียกร้องให้มีการสร้างเขื่อนลักษณะนี้ในฝั่งตรงกันข้ามของแม่น้ำเช่นกันเพื่อจะทำให้การป้องกันน้ำท่วมในอนาคตเป็นระบบมากขึ้น พงเมธลองเซ็ง Thai PBS รายงาน
ครับสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดน่านตอนนี้กลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านบางคนนะครับก็ยังสับสนกับการให้ข่าวของหน่วยงานบางหน่วยงานนะครับเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศนะครับที่บางครั้งให้ข้อมูลคลาดเคลื่อนไม่ตรงกันนะครับเรื่องนี้ทางอุตุนิยมวิทยาน่านนะครับได้ประกาศเตือนนะครับว่าควรจะติดตามรายงานข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยาและก็ประกาศจากทางจังหวัดโดยตรงครับทั้งหมดคือสถานการณ์ล่าสุดจากจังหวัดน่านครับ
ค่ะขอบคุณคุณเวนไตค่ะ